สวัสดีครับตำน้ำพริกกะปิ ใส่กระเทียม ใส่พริก
คนเก่ง มันต้องกินข้าวคนเก่ง ไม่เอา เอาไปใส่ท้ายนี่ใส่กระป๋องไว้ใส่กระแป๋งไว้ อ่า มันเป็นอะไรฟักทองอ่ะกินแล้วมันถ่ายง่าย
มันมันมันนอน มันมันมันนอน
ไม่กินฟักทอง
ใส่กะปิครับผม
ไข่นี่มันเอามาชุบหมดทุกลูกแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ได้ไหม ใส่น้ำตาลปี๊บครับ
อันนี้ดัน อันนี้อันนี้
ใส่ชูรสครับ แล้วก็ใส่มะนาว ใส่น้ำปลาครับ
เคี้ยวดีๆ ไม่ไม่ไปเอาเลย
ใส่น้ำเปล่าครับผม นะครับ น่ากินไหมครับ
เป็นไหนปีเป็นไหนปีจน
อืม พอดีเลย นี่ครับผม พริกกะปิ กินกับหน่อไม้ครับผม หน่อไม้ไผ่ลวกต้ม เสร็จแล้วครับ ข้าวกลางวันครับผม เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับ